เจ้าของแน่จริงมาอยู่น้ำเขาเด้อ
โอ้ย
แน่จริงมาอยู่น้ำเขาเด้อ
โอ้ยชวนกันมาอยู่น้ำเดียวพี่น้องอ๋อเจ้าของแน่กินก็มาอยู่น้ำเขาที่เราอาจารย์
ไก่ขึ้นราคาโลละ100ค่ะ
ไก่ขึ้นราคา
โลละ100อีหลี
เอาเกาโค้งมันมาผสมน้ำ
โอ้ย เอาหมูแน่
เอามันก็มีเนื้ออยู่ในโค้งอะไรก็ตั้งเขาตี แยกกันซื้อแยกกันซื้อแยกกันซื้อเนื้อไก่เครื่องหนึงซื้อโค้งเครื่องหนึง
เออ โอ้
ตามใจกัน
เออมัน
โอ้
ถ้ามันมีแต่เนื้อหลายมันก็แซ่บเลย
เออ โอ้
มันต้องมี
เลยแบ่งให้กันเลยพี่น้อง อะไรเปิดให้กัน มันจะเปิดนะ
ลาบหมูก็ยังเคยเอาไก่ใส่น้ำเนาะ
เออ เสื้ออยู่จ้ายำถือกอยู่ กินซื่อๆบ่เบิ่งตากันมันได้บ่เอาหมู่จะว่า มันต้องเบิ่งตากันก่อนจะกินเออ เบิ่งตากันพร้อมแหน่โอ้ เออหมด หมดแล้ว อืม
วันที่13เดือนธันวาเขามีงานสองแรงเด้
<laughs>
9 โมงเช้า9 โมงเช้าฮอด4 โมงแลงอยู่อำเภอบัวขาว
อืม
แล้วก็ยามแลงอยู่อำเภอเขาวง
ว่าไกลกันมันบ่
เต็มวงพร้อมเด้ เต็มวงพร้อม เป็นยังไง
สอดมาใส่กันได้บ่
ทั้งกลางวันกลางคืน
มีตัวเองด้วย
ไม่ ใกล้จะชนะแล้วพวกเรามีวันละสามเนี่ยตอนนี้เริ่มสองแล้ว
ฮะ ฮะ เออมีตัวเองด้วยสิ
อายตรงมือละสาม
มีตัวเองทั้งสองขาบเลยสิ ถ้ากับไม่ได้ขึ้นเนี่ย เลิศ แก้ว
ถ้าข่อยก็ยังผ่านมาได้เป็นหยังเจ้าคือสิเฮ็ดบ่ได้
เอาได้ที่หลังว่าได้ว่าได้หรอ
หามือว่างหันนี่ คือหามือว่างหันบ่อยากคุยเด้มันเป็นอหย่างที่แบบยังเงิดอยู่ว่ามันผ่านไปได้ยังไง